มื้อนี้เป็นมื้อดีครับ ก็เลยเฮ็ดโอ เร่งเฮ็ดให้มันเสร็จนะครับเพนียดเทียนกดล้าน อกไม้ประดู่ อันนี้บ่ได้ขายเนาะครับ ผมจะเอามาลองให้เบิ่งซื่อ อันใดที่ผมขายเดี๋ยวผมจะเขียนบอกเองนะครับ พร้อมราคาพุ่นละ แต่ว่าอันนี้ผมบ่ได้ขายเนาะครับ แล้วก็ ผมบ่ได้รับงานสั่งทำเนาะครับ ผมบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดเนาะครับ
ที่เราไปซื้อ
กลไกก็บ้านๆครับง่ายๆ
ตูดไก่ให้ตูดเป็ด ซื้อดูเขาจะลดให้เนาะ
จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองให้เบิ่ง พอได้ครับ อันนี้ก็อีกทางหนึ่ง พวกเถียนคันฟาดมันจะเร็วนะครับ บ่คือพวกชานเดี่ยว เพราะว่าคันฟาดมันสั้น
มันต้องเฮ็ดหวานครับ
มันจะเร็ว สั้นไว้สั้นหนึ่งมันก็ทันนกดอกหว่า ได้ประมาณนี้นะครับ ค้อนจะ ได้ประมาณนี้ เอา ไปสุดท้าย